ข่าวปลอมมาอีกแล้วครับ ที่มีข้อความบอกว่าผู้สูงอายุ ที่ได้รับเงินบำนาญไม่เกิน 41,000 บาท สามารถรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ ล่าสุดทางกระทรวงพม.ก็ได้ออกมาชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงครับ เพราะว่าการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น ยังคงจ่ายแบบเดิม จ่ายเป็นรายเดือน และจ่ายตามช่วงอายุครับ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ ได้มีการตรวจสอบข้อมูลที่มีการโพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์ว่า ผู้ที่ได้รับเงินบำนาญไม่เกิน 41,000 บาท สามารถรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นั้น ก็ไปตรวจสอบกันพบว่าไม่เป็นความจริงครับ ก็คือข่าวปลอมนั่นแหละ ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยังคงยึดตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเขาก็จะจ่ายเป็นขั้นบันไดหรือว่าตามช่วงอายุต่างๆ อย่างเช่น ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ถึง 69 จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 บาทต่อคนต่อเดือน อายุ 70 ถึง 79 จะได้รับ 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 จะได้รับ 800 บาท แต่ถ้าอายุ 90 ปีขึ้นไป จะได้รับ 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน เขาก็ยังคงจ่ายตามลักษณะนี้อยู่นะครับ ส่วนคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแน่นอนครับ อันดับแรกท่านต้องอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะต้องมีสัญชาติไทย มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้าน ไม่เป็นผู้ที่ได้รับเงินบำนาญเบี้ยหวัด หรือสวัสดิการอื่นใดของรัฐ ไม่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่เป็นผู้ที่ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนผลประโยชน์อื่นใดของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจที่จัดให้เป็นรายได้ประจำนะครับ รวมไปถึงผู้ป่วยเอดส์ และก็ผู้พิการตามระเบียบว่าด้วยการจ่ายเงินค่าสงเคราะห์ของกระทรวงมหาดไทย เพราะว่าสิทธินั้นจะไม่สามารถซ้ำซ้อนกันได้นะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุ หมายเลขโทรศัพท์ 026424336 หรือช่องทางออนไลน์ของกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ